สวัสดีครับพบกับจุ๊บจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้จุ๊บจะพามาดูเป็น รถ ที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นเจ้า อีซูซุ Mu-X นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Active นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ อีซูซุ Mu-X ซึ่งราคาเนี่ยก็น่าคบหามากนะฮะบางท่าน ไปดูรถที่เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กเนี่ยลองมาเทียบตัวนี้นะฮะก็จะได้รถใหญ่ขึ้นนะครับ ในส่วนของราคานะแล้วก็ได้รถที่ อเนกประสงค์มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Mu-X ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างก็คือล้อเนี่ยก็คือจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางจะให้เป็น สองห้าห้าทับหกห้า นะฮะ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็มาดูด้านหน้าความแตกต่างถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะฮะก็คือถ้าเป็นจะเป็นสีดำ เป็นนำแบบเป็น no back นะฮะแล้วก็สีตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาตัด แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นสีเทาตัดด้วยโครเมียมแล้วก็มีสีดำ นะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบครับ ตัวนี้ก็ออกจะน่าจะเป็นออกแบบดุๆหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อืม นะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจก ที่ปัดน้ำฝนนะฮะถ้าเป็นตัวเนี้ยก็คือแบบธรรมดาอยู่ นะเปิดได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นที่ปรับน้ำฝนแบบซ่อนนะครับมาดูภายในนะฮะของเจ้า Mu-X ตัวนี้ กุญแจยังเป็นรีโมทธรรมดานะฮะไม่ได้มีปุ่มเปิด นะครับ โอเคภายในสำหรับ Mu-X ตัวนี้ก็จะให้เป็นเบาะผ้า นะครับ สีดำนะฮะ พวงมาลัยก็จะโล้นๆเลยครับก็ไม่ได้หุ้มหนังแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัว Cruise Control ให้นะครับหน้าจอก็จะเป็นวิทยุแบบปุ่มกดนะฮะแต่ว่าก็สามารถต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับในส่วนของคอนโซลกลางก็ไม่ได้แบบว่าหุ้มในส่วนของ Piano Black แต่เรายังมีในส่วนของ Auto Hold นะครับแล้วก็ เบรกมือไฟฟ้าให้ นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นภายใน นะครับแถวสองแถวสามเรายังได้ความกว้างขวางเหมือนเดิม นะครับ อ่า นะฮะแถวสองแถวสามยังได้ อย่าง นะแถวสองแถวสามยังได้ความกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับการพับเบาะอ่ายังขึ้นลงสะดวกเหมือนเดิมนะครับแถวหลังปรับเอนได้เหมือนเดิม นะครับผม แต่ว่าก็คือตัวนี้ได้เบาะอ่าแค่นั้นเอง นะครับแอร์ตัวนี้ก็นะฮะควบคุมจากด้านหลังนะครับแรงลม นะฮะแล้วก็ตัวนี้ อ่าปลั๊กไฟจะหายไปนะครับแต่ว่าเราให้เป็นในส่วนของอ่าปลั๊ก ที่จุดบุหรี่สิบสองโวลต์มาให้นะครับอืม มาดูด้านหลังกันเนี่ย ครับด้านหลังตัวนี้ เป็นโช้คอัพแบบธรรมดานะฮะไม่ได้เป็นโช้คอัพไฟฟ้า นะฮะ แต่ว่าคือความจริงมันก็ไม่ได้หนักอะไรนะฮะผู้หญิงก็ ดึงอ่าปิดได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็มีช่องเก็บของเหมือนเดิมนะครับ นะการปิดก็ตัวนี้มีช่องสอดมือมาปิดนะครับปึ๊บเบาๆไม่ได้หนักอะไรนะครับก็ ดูรวมภายนอกเนี่ยสำหรับ Mu-X ตัว เริ่มต้นเนี่ยฮะก็จะมีแค่สี เงินเพียงสีเดียวนะครับก็คือ จะเป็นสีนี้เลยก็สำหรับคนที่ชอบแบบคลีนคลีนนะฮะไม่ติดเรื่องสีนะครับก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้นะฮะในราคาที่ประหยัดมากครับสำหรับใครที่ไม่ติดเรื่องสีนะฮะเรื่อง ที่เป็นมีแต่สีเงินสีเดียวแล้วก็อยากได้รถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในราคาล้านต้นๆนะฮะก็แนะนำเป็น Mu-X ตัวนี้เลยนะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็ยังไงฝากเซลล์จุ๊บไว้ด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะก็ถ้าสนใจรถ Mu-X ก็ติดต่อจุ๊บได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ